สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาถึงการมุงหลังคาวันที่สองนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งที่ยังมุงไม่เสร็จนะครับ วันแรกวันที่สองก็มุง อีกฝั่งหนึ่งวันที่สามก็มุงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันเรื่องครอบสันนะครับ ครอบสันตรงครอบสันตะเข้นะครับ แล้วก็หลังอกไก่เนาะ ที่พี่ๆ เอฟ ซี เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ อ่า อันนี้ถ้าไปซื้อ เขาเรียกว่าระบบครอบแห้งสำเร็จนะครับ ชุดละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ จะใช้ทั้งหมดประมาณ สิบสาม ชุดนะครับ ก็รวมเป็นเงินก็ ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็มีครอบบนแล้วก็ครอบสันตะเข้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้แต่ถ้าใครนะครับ ก็อันนี้เนาะ เป็นการประหยัดต้นทุนลงนะครับ ก็เป็นการใช้เหล็กกล่องนะครับ หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ไปซื้อตัว เขาเรียกว่าอะไร แผ่นปิดนะครับ แผ่นปิดรอย รอยต่อสันตะเข้นะครับ อ่า จะเป็นแผ่น ที่เราใช้ติดเป็นแผ่นดำๆนะครับ เป็นยางเนาะ เดี๋ยว อี พี นี้ผมยังไม่ได้มาเอามาให้ดูนะครับ เพราะว่า อ่า ผมตัดต่อไม่ทันเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวค่อยให้พี่ตันถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ พี่ตันก็ไม่ได้พูดมาให้ผมเอาลงคลิปเนาะ <laughs> วันนี้พี่ตัน วิ่งซื้อของทางวันนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดคุยกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ก็วันที่สามก็เดี๋ยวผมมา บอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า วันนี้ก็ มามุง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เนาะ เป็นแผ่น passive เนาะ ผมก็ยังออกเสียงไม่ถูกสักทีนะครับ อันนี้เนาะ ก็ ราคานะครับ ถ้าเป็น แบบ ระบบครอบแห้งนะครับสำเร็จนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด สิบสาม ชุดนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อ่า ก็ลองพี่ๆลองคูณเอานะครับ อ่า กับนะครับ ม้วน แผ่นครอบรอยต่อสันตะเข้นะครับ อ่า มันก็เป็นหนึ่งในชุดระบบครอบแห้งนะครับ อ่า อันนี้เราเอามาแค่ แผ่นปิดรอยต่อนะครับ ม้วนละ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ยาว สาม เมตร เราใช้ทั้งหมด สิบสาม ม้วนเหมือนกัน สิบสาม ชุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท กับ สามร้อยยี่สิบ บาท สิบสาม ชุดนะครับ อ่า ลองคิดดูนะครับว่า ในงานสร้างบ้านนะครับ มันมีที่เรียกว่าอะไร สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม แต่ถ้าเราซื้อตามที่เขาจัดชุดมาให้เรานะครับ เราก็ต้องซื้อตามชุดนั้น แต่ถ้า เรามีทริคเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรารู้จัก วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะประหยัดไปได้เยอะนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆนะครับ ใน อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เราประหยัดตังไปประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ อันนี้เป็นการลดต้นทุนที่เราไม่ได้ใช้ของทั้งหมด แต่เรามีการ เรียกว่าใช้ประสบการณ์นะครับของช่าง แล้วก็ที่เรา มีประสบการณ์มาในการเขียนแบบของเรานะครับ ก็ใช้มา ช่วย นะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนของบ้านสิริมงคลนะครับ หรือว่าของพี่ตันเนาะ เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ อ่า ได้พูดคุยกับพี่ตันแล้วพี่ตันว่าก็ ถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับ ก็ประมาณ สองหมื่น เนาะ ในเรื่องของต้นทุนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ให้มาดูความคืบหน้าของบ้านวันที่สามนะครับ ส่วน อี พี ต่อไปนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่ตันก็จะมาพูดคุยเรื่อง เอ่อ จะถ่ายให้ดูนะครับ ตรงครอบสันตะเข้นะครับ ว่าแผ่นปิดรอยต่อเป็นยังไง แล้วก็ ใช้เหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องตอนนี้ก็ย้อนกลับไปตอน วินาทีแรกๆนะครับ ก็จะเห็นที่ให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มาอัปเดตให้ พี่ๆนั้นได้ดูนะครับ ว่าเดี๋ยวจะหายไปนานนะครับ วันสองวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ